วันนี้พาเพื่อนๆครับมาเจอเจ้ารถกระบะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์ King Long รุ่น Dracon นะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวที่ Motor Expo วันที่ ยี่สิบเก้า นี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ครับ รุ่นนี้เปิดตัวมาทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันครับ มีรุ่น Cut C Cab Single Cab แล้วก็ Double Cab นะครับ วันนี้เราอยู่ตัว Single Cab ครับ คันนี้เอาไปจัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราจะพาไปดูสเปคและรายละเอียดกันนะครับสำหรับเจ้า King Long Dracon Single Cab คันนี้ครับ
สำหรับจุดเด่นของกระบะ อี วี คันนี้นั้นบอกเลยว่ามาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจัดเต็ม หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า พร้อมแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จะเร่งแซงก็สบาย หรือแม้แต่บรรทุกหนักก็ยังไหว ขับสนุกทุกจังหวะ แบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ ชาร์จไวแบบสุดๆ แค่ สามสิบ นาทีจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พร้อมลุยต่อ แถมยังวิ่งได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร แบบนี้จะเดินทางในเมืองหรือลุยไกลก็หายห่วงเลยนะฮะ โหมดขับขี่ที่สนุกกว่าเดิมมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ Smart Shifter และโหมดสปอร์ตที่จะให้การขับขี่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ความปลอดภัยและสมรรถนะแบบจัดเต็มบรรทุกหนักได้สบาย โครงสร้างแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่ง ตัน งานไหนก็ไหวลุยน้ำได้อีก แบตเตอรี่กันน้ำกันฝุ่นลุยน้ำได้ลึกถึง ห้าร้อย มิลลิเมตร เหมาะกับทุกสภาพถนนในเมืองไทย ระบบช่วงล่างมั่นใจได้ ด้านหน้าเป็นปีกนกคู่ด้านหลังเป็นแหนบซ้อน จะถนนแบบไหนก็ไม่มีปัญหา ความปลอดภัยครบมีทั้ง เอ บี เอส ระบบช่วยขึ้นเขาถุงลมนิรภัย และระบบล็อกประตูอัตโนมัติอุ่นใจทุกครั้งที่ขับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ลงตัว ภายนอกโฉบเฉี่ยวไฟหน้าโปรเจคเตอร์สว่างสะใจ ภายในกว้างสบายพร้อมฟีเจอร์ครบครัน นั่งได้ยาวๆไม่อึดอัด พร้อมกระบะท้ายที่ออกแบบมาพร้อม built-in bed liner ใครที่ห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ตอบโจทย์ บอกเลยว่า King Long Dracon คือรถกระบะไฟฟ้าครบเครื่องทั้งดีไซน์ แรงสมรรถนะ และคุ้มค่า อยากลองของใหม่ที่ทั้งทันสมัยและเป็นมิตรต่อโลกแบบนี้ต้องห้ามพลาดที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่